มี พรีอุส ไฮบริด โซล่าเซล ซันรูฟมาฝากหนึ่งคันนะครับ นานๆจะมีมานะครับ กับคันนี้สวยๆนะครับ มือเดียวไม่เคยชนประวัติชัด แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เปลี่ยนแท้ศูนย์เลยนะครับ คันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถสภาพสมบูรณ์ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ คันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ ก็จะตกแล้วประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตรนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน ต้นๆ ผ่อน หก ปีนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีบรอนซ์เงินไม่เคยชนนะครับ ไฟหน้าสวยท้ายงามๆแบบนี้นะครับ เป็น ห้า ประตูที่ถือว่าจะเปรียบเสมือน อีโคคาร์ก็ได้นะครับ แต่ขนาดถือว่าน่าสนใจกับออปชันที่ได้มาก็ไม่ธรรมดานะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยครบจบนะครับ นี่ครับ ภายในจะงามแบบนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้ ออโต้ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ มี navigator จากโรงงาน แล้วก็ push start เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ รถได้สวยได้สมบูรณ์มากๆนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับ รุ่นนี้ผมใช้อยู่นะครับ บอกเลยว่าผมชอบมากๆนะครับ ผมขับรถมาเยอะมาก และก็ชอบคันนี้ก็คือชอบที่สุดคือ พรีอูด นี่แหละครับ เพราะว่าเป็น ห้า ประตูที่สวย ออปชั่นก็มีสภาพก็ยังไม่ตกยุคนะครับ และเครื่องเสียงรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าตึบๆเลยนะครับ ที่ติดมาจากรถนี่ถือว่าดีมากๆ ผมใช้อยู่ ตอนนี้รถผมเนี่ย วิ่งไปแล้ว สี่แสน กิโลเมตรนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ด้วยครับ ปีเดียวกัน คันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร แล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบันแบตเตอรี่ที่ศูนย์ก็จะเปลี่ยนกันอยู่ประมาณ หกหมื่น ไม่เกินนี้นะครับ ก็คุ้มมากๆนะครับ คันนี้เปลี่ยนมาแล้ว ใช้ได้อีก สี่ห้า ปีใช้กันยาวๆเลยครับ สภาพโดยรวมคือสวยมากๆนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ออกตัวนี่ไม่ต้องกังวลเลยครับพุ่งปุ๊ดปาร์ตแน่นอนเครื่อง พันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Eco Car มาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบประหยัดพลังงานนะครับ ก็โอ้โหบอกเลยว่าถ้าใครได้ไปนะคุ้มมากๆนะครับ ภาษีก็นู่นนะครับ ปี หกเก้า ครับ นี่ครับ สภาพ หนึ่งในร้อยนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนศูนย์แท้ รถไม่เคยชนดูแลศูนย์ กุญแจรีโมทอยู่ครบเป็นซันรูฟนะครับ สภาพสมบูรณ์ ท่านลองไปหารีวิวดูได้เลยครับ แต่ต้องบอกว่าต้องรีบหน่อยนะครับ นานๆจะมีมานะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้และได้สภาพแบบนี้มา ผมใช้อยู่ผมบอกจากใจเลย สภาพราคาแบบนี้ได้รถไปใช้งานคือคุ้มสุดๆนะครับ เนี่ยคันเกียร์ครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สบายมากๆนะครับ บอกเลย แจ่มจริงๆนะครับ รุ่นนี้ใช้ไปเลยครับ ใช้ได้ยาวๆ อะไหล่เยอะ แล้วมันทนสุดๆเลยนะครับ ผมบอกเลยมันทน ทน ทนจากใจเลย อะไหล่ซ่อมบำรุงดูแลก็ง่าย อู่ก็เยอะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนไม่แพง เมื่อถึงเวลาที่ท่านจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ราคาลงอีกผมตีว่าเหลือ สี่หมื่น ห้าหมื่น ประมาณนั้นนะ ลงแน่นอนครับ เพราะว่าวิวัฒนาการมันไปไกลแล้วครับ หรือท่านจะซ่อมอู่นอกก็มีนะครับ โอ้ คุ้ม อยากให้สมาชิกที่ได้เอาไปใช้งานนะครับ ผมบอกจากใจเลย คันไหนที่ไม่สนใจมาสนใจคันนี้เถอะครับ ใช้ไปยาวๆ ใช้ได้สบายใจ รับรองว่าคุ้มค่ากับเงินแน่นอนนะครับ จากใจครับ สุดคุ้มผมใช้อยู่ จนปัจจุบัน ผมขับทั้ง Camry Hybrid ขับมาหมดแล้วครับ ตัวเนี้ยผมชอบที่สุดเป็น Prius Hybrid ผมชอบทรงแล้วก็ด้วยความที่เขามีลูกเล่นเยอะครับ ก็น่าสนใจสำหรับยุคนี้ได้ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ จากใจแอดมินจัดได้ต้องจัดครับ จัดส่งทั่วไทยด้วยครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใช้ไปเลยครับ คุ้มสุดๆนะครับ หาข้อมูลได้เลยครับ ลองพิมพ์ว่ารีวิว Prius Hybrid นะครับ ไปหาข้อมูลดูนะครับ รับรองคุ้ม